อ่าครับ
เดี๋ยวเราไปค่ะต่อไปเลยดีกว่านะคะ
อืม
กับข่าวของซาร่านะคะกับออมสุชานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็เป็น
หลังจากเมื่อวานนะครับผมอือ
วันดีนะคะของพระไม้นั่นเองนะคะ ก็ได้บวชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และเมื่อวานนี้ค่ะพี่ซาร่านะคะกับน้องแม็กเวลค่ะ
อือ
ก็อุ้มน้องแม็กเวลนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีนั่นเองอ่าพอไปเสร็จปุ๊บนะคะ
ครับผม
ก็มีกระแสดราม่าต่างๆ มากมายเลยนะคะ ว่าสาวออมเนี่ยไป แล้วก็เหมือนกับว่าแบบแม่ของพระไม้เนี่ยเหมือนกับว่าปลื้มสาวออมมากกว่า
อืม อ่า แล้วก็มีสื่อจับตามองว่าซาร่าไม่ได้ปรงผมนะครับพระไม้ด้วยคุณผู้ชมครับ
ใช่
แล้วก็อากัปกิริยาของฝ่ายแม่ของพระไม้นะครับ แสดงถึงความแบบเหมือนไม่ค่อยโอเคกับฝ่ายซาร่าสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดพอเป็นออมสุชารู้สึกว่าจะอ่า happy มากกว่านะครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะยังไงกันนะคู่นี้คุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอเมาส์นะคะว่าตอนแรกนะคะ
อืม
เหมือนกับว่าก็มีการปลงผมนะคะแรกๆนี่ก็คือแบบมีมีมีพี่น้องนะคะญาติมิตรก็ไปปลงผมก่อน
อืม อืม
พอสุดท้ายก็คือจะเป็นซาร่าแล้วซาร่านะคะกำลังที่จะเดินเข้าไปค่ะ
อืม
แม่มันก็มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออก็คือแสดง
อย่างนี้เลย
แสดงออกให้ทุกๆคนเห็นว่าไม่ปลื้มนะครับอืม
ใช่พอแล้ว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 แล้วก็ซาร่าก็ไม่ได้ปลงผมนะคะนั่นแหละแล้วก็มีกระแสนะคะว่าในงานนะคะก็จะเรียกแต่น้องออมน้องออมน้องออมลูกอย่างนี้อย่างนี้
อือ คือเมื่อวานสื่อต่างๆ พวกรุ่นพี่นักข่าวจะไปกัน เขามองว่าไอ้แซดเลยว่าโอ้โหสงสารซาร่ามากๆครับเหตุการณ์เมื่อวานนะฮะวันนี้เรามีโอกาสจะเจอซาร่าทีนะครับ แล้วก็ออมด้วยนะครับ รับฟังจากปากของทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เออจริงๆตัวซาร่าเองก็ไปในฐานะที่ว่าเราก็ทำหน้าที่เนาะเพราะว่าหนึ่งก็ตรงนั้นก็เป็นลูกเอ่อตอนนั้นก็เป็นลูกเรากับกับกับพระท่านเอ่อตอนที่บวชพระท่านก็ชวนเราให้ให้ให้ไปร่วมงานเราก็เราก็ทำหน้าที่ในการที่เออเราก็พาลูกเราไปร่วมงานแล้วซาร่าก็ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรว่าในในในงานเราจะต้องอะไรยังไงเนี่ยเราก็อยู่ในส่วน part ของเราดีกว่าค่ะจริงหลังจากเสร็จงานบวชซาร่ากลับบ้านแล้วซาร่าก็น็อกเลยแล้วก็หลับยาวแล้วก็ตื่นมางานนี้เลยก็ก็เลยยังไม่ได้อ่านอะไรเลยค่ะ
ซาร่าครับเมื่อเช้าเราได้มีโอกาสได้ปลงผมพระไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะพอดีว่าเข้าไปแล้วว่าไม่ทันเลยนะคะเพราะคนเยอะด้วย คุยตอนเลิกงานค่ะเพราะว่าตอนที่ซาร่ากลับซาร่าก็ไปลาท่านกลับค่ะจริงๆซาร่าก็ยุ่งเนาะเราก็เราก็ต้องนั่งดูแลลูกเราก็ไม่ได้ไปว่าที่จะแบบไปถ่ายรูปกับใครเพราะว่าจริงๆในงานซาร่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลยดีกว่าค่ะไม่ทันได้สังเกตนะคือจริงๆซาร่าเป็นคนไม่เป็นคนไม่คิดมากไม่ได้ซีเรียสอะไรหลายอย่างเนี่ยมันก็เป็นงานบุญอะไรนะคะคือเราเราไปด้วยจิตใจบริสุทธิ์จิตใจดีไม่ได้คิดอะไรก็ก็คนใครจะคิดยังไงก็ปล่อยแล้วแต่คนจะคิดค่ะ
แต่ปฏิกิริยาของคุณแม่กับเราคือดีกันไหมคะในงาน
ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะจริงๆเราก็ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ก็เหมือนมันก็มีข่าวว่าเหมือนแบบทางครอบครัวเขาแบบไม่ค่อยปลื้มเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ซีเรียสไหมคะ
อันนี้ต้องไปถามไปถามฝั่งเขาเพราะว่าเราเราซาร่าเป็นคนไม่คิดอะไรกับใครอยู่แล้ว ใครยังไงก็ได้ดีมาก็ดีตอบเงี้ยค่ะ
แต่คือทางเราก็ทำตัวปกติ
ค่ะ เราก็ไปตามหน้าที่เนาะเราก็ต้องพาลูกไปค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นงานบวชงานบุญเป็นครั้งแรกของของพระท่านที่บวชด้วยเขาก็มีเจตนาที่แบบว่า เออเขาก็มีเจตนาที่แบบว่าอยากจะให้ให้เราพาลูกไปตั้งแต่แรกค่ะ
เสียใจไหมคะที่ไม่ได้มีเป็นลูกครอบครัวใหญ่แบบ
เฉยๆค่ะ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
จะมีการไปทำบุญหรือใส่บาตร
อาจจะมีค่ะ อันนี้ต้องดูคิวกับกับกับพี่คิวอีกทีนึงค่ะ
นี่ครับ